สวัสดีค่ะ ทุกท่าน สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้มาเจอกันวันแรกนะคะ ครูถา มีเคล็ดลับดีๆมาฝาก เคล็ดลับอะไรเอ่ย อยากรู้ไหมคะ เคล็ดลับ คือเปลี่ยนความกล้า เปลี่ยนความกลัวให้เป็นความกล้าค่ะ คุณเคยกลัวอะไรไหมคะในชีวิต กลัว กลัวทำไม่ได้ กลัวทำไม่ถูก จากเท่าที่คุณกลัวอะไร ถ้าคุณกลัวอะไร คุณต้องเดินเข้าไปหาสิ่งนั้นเลยค่ะ กลัว กลัวอะไร เหมือนกับครูถาตอนนี้ กลัวเกี่ยวกับเรื่องออนไลน์ มันเป็นยังไง เพราะว่าเราเกิดคนละยุคเนาะ ก็เลย เอ๊ะ มันจะยากเกินไปไหม ลองมาทำลองดูสิ ลองมาศึกษาดูสิ กลัว ก็คือลงมือทำนะคะ กลัวสิ่งไหน ลงไปเรียนรู้ เรียนรู้มันให้ชัด เรียนรู้มันไม่ลึก เรียนรู้ให้แจ้ง เรียนรู้ให้เข้าใจ แล้วนำมาฝึก เรียนไป ฝึกไป ฝึกปฏิบัติ ข้อที่หนึ่งก็คือ ถ้ากลัวสิ่งไหน ให้ลงไปเรียนรู้ในสิ่งนั้น ข้อที่สองนะคะ เมื่อคุณเรียนรู้แล้ว คุณก็สามารถนำมา ปฏิบัติ ก็คือลงมือทำ เช่น ลงมือทำเหมือนกับครูถาตอนเนี้ย ไปเรียนรู้เกี่ยวกับ ออนไลน์ เกี่ยวกับกฎแรงดึงดูด ไปเรียนรู้ รู้แล้ว ก็อยากบอกต่อ อยากบอกต่อ อยากส่งต่อ แต่การที่จะส่งต่อ จะส่งต่ออย่างไร ก็คือ เรียนรู้วิธีการเพื่อจะนำมาส่งต่อ แล้วบอกกับทุกๆคน ถ้าเกิดว่าเราเรียนรู้แล้ว เราไม่ปฏิบัติ เราไม่ฝึก เราไม่ทำ ความรู้นั้นมันเป็นไงคะ มันก็จะลืมไปเลย ลืมไปเลย เหมือนกับที่เราเรียนแล้วเราไม่ได้เขียน ไม่ได้อ่าน มันก็ลืม ฉะนั้นถ้าเราฝึกบ่อยๆ ทำบ่อยๆ เดี๋ยวเราก็เก่งค่ะ เป็นคนเก่ง เป็นคนเชี่ยวชาญ เป็นคนชำนาญ สามารถส่งต่อบอกต่อผู้อื่นได้ การรู้จักให้หรือว่าการแบ่งปันเป็นสิ่งที่ดี เป็นธรรมทานที่สุดยอดนะคะ ฉะนั้นเนี่ย ไม่ว่าคุณจะเรียนรู้อะไร ไม่ว่าคุณจะมีความรู้ ความถนัด ความเก่งในด้านไหน คุณสามารถมาแบ่งปันผู้คน การแบ่งปันครั้งหนึ่งเราก็จะทำให้เราจดจำได้ มากขึ้น ถ้าเราแบ่งปันหลายๆครั้ง ความรู้ของเรามันก็ยิ่งเพิ่มขึ้นทวีคูณ มีการพัฒนาตัวเองมากขึ้น ฉะนั้นเนี่ย การรู้อะไรก็ตาม ถ้าเราสามารถส่งต่อ มันเป็นสิ่งที่ดีค่ะ แล้วข้อสาม เขาบอกว่า ถ้าคุณกลัวสิ่งไหน สิ่งนั้นมันจะโต อันนี้ก็เป็นข้อเท็จจริงที่บอกว่า กลัวสิ่งไหน สิ่งนั้นแสดงว่ามันเป็นสิ่งที่ยาก มันเป็นสิ่งที่ ใครที่เขาไม่อยากจะทำกันมาทำแล้วเราไปทำถ้าเรารู้สึกกลัวเราสามารถทำได้เราจะมีความภูมิใจเราจะมีความภูมิใจ ในจุดนั้นและเราสามารถที่จะทำได้ทำทำในสิ่งใหม่ๆทำในสิ่งที่ไม่เคยทำทำในสิ่งที่เรายังไม่รู้เราไปเรียนรู้เรียนรู้ลงมือทำเรียนรู้ลงมือทำแล้วเราก็จะเก่งค่ะเราก็จะเก่งฉะนั้นครูถาตอนนี้ก็เรียนรู้เรียนรู้แล้วลงมือทำ แล้วจะลงมือทำต่อไปเรื่อยๆไม่ว่าจะอะไรจะเกิดขึ้นเราก็คงจะ อยู่ด้วยกันก็คือนำความรู้มาแบ่งปันนำความรู้มาบอกต่อเพื่อจะให้ทุกๆคนได้ รู้ได้เข้าใจได้รับทราบแล้ว อาจจะ นำไปปฏิบัติหรือไม่นำไปปฏิบัติอันนั้นก็จะเป็นเรื่องของความรักความชอบนะคะแต่ตอนนี้เรารักอะไรเราทำสิ่งนั้น เราทำมันทั้งๆที่กลัว แต่เรายังทำแสดงว่าเราชนะใจตนเองและเราสามารถที่จะ ส่งต่อให้ผู้อื่นได้ ก็แสดงว่า เราเป็นผู้ให้เขาบอกว่ายิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งแบ่งปันยิ่งเพิ่มขึ้น นะคะมันจะไม่มีวันลดมีแต่จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทวีคูณฉะนั้น กฎข้อนี้เป็นจริงสิ่งไหน ดีสิ่งไหน ถูกต้องเราแบ่งปันออกไปแบ่งปันออกไปแล้วเราก็จะได้รับมาได้รับอะไรคะได้รับคำขอบคุณได้รับคน ชมเชยเป็นคำเป็นแค่นี้ก็ชื่นใจแล้วค่ะ อาจจะได้ผลลัพธ์หรือไม่ได้ผลลัพธ์ก็อีกเรื่องนึงแต่ที่แน่ๆก็คือเราได้แบ่งปันเรามีความสุขเรามีความสุขใจอิ่มเอมใจ มันเป็นอะไรที่ที่อยากจะทำ ค่ะเพราะว่าเหมือนกับชีวิตเรานี้มันเฉียดตายมาแล้วครั้งหนึ่งอยากจะให้โลกจดจำว่าเออคุณครูถาก็มีอะไรมาแบ่งปันมีอะไร มาเสนอแนะหรือว่าเป็นตัวอย่างให้แก่รุ่นลูกรุ่นหลานค่ะอันนี้ก็ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ารับชม ที่เข้าชม ขอขอบคุณทุกท่าน เขาว่าเราทำสิ่งเดิมผลลัพธ์ก็จะได้เดิมๆถ้าเราทำสิ่งใหม่ผลลัพธ์ก็จะมีสิ่งใหม่ๆยิ่งให้ยิ่งได้ ยิ่งให้ยิ่งแบ่งปันยิ่งเพิ่มขึ้น ค่ะ ความสุข ยังจับไม่ได้เลย โอเคเสร็จสิ้น